ครับ
พวกฝาพ่อเอไปปิ้งให้สร้าง
มันครับมัน
กินยัง
ทีมนี้มันครับทีมนี้ใส่อีศพ โอ้
บ่
ศพ
เส้นบ่ให้ปลานะเอาแม่
นี่ครับทีมบัตร100นะพี่น้องเนี่ยบัตร100นะครับนี่ บัตร100เบิ่งครับนี่
ตักน้ำมาไอ้
ปลาแหปลาแห
ตัวเหลี้ยงๆนี่มันปลาหยังหั่น
ปลาในครับปลาใน
ปลาใน
ครับผม
เอาแม่เอาบ่กินก็บ่ให้ปลานะขึ้นมา
มียักตัว มียักตัว
โอ้หลาย
นี่ครับบัตร100ครับแหครับ
เอาปลาในเห็นไหมครับว่า
สวัสดีครับพี่น้องคลิปนี้ทิดเดิดพามาเบิงเพิ่นลงแหลงป่าอยู่บ้านกงพานครับ อันนี้เป็นคลิปเก่าที่ทิดเดิดบ่ลั่นได้บ่ได้ลงหมดนะพี่น้องเพราะว่า ลงทีเดียวยาวโพดนะพี่น้องเพิ่นบ่เบิ่งจบคือเก่าเฮาก็เลยคัดเอาเด้อเฉพาะ ฉากที่ได้ปลามาสู่กันเบิ่งครับพี่น้อง อันนี้ มีหลายๆเสี้ยนนะครับ ตามมาเลยครับผม เบิ่งผลงานเซียนเอกครับผมโอ้
ขายเบิดละจ้ะ
ขายเบิดเลยติโอ้
อันไหนก็ปลาจีน10
โอ้
กว่าตัว
โอ้ 10 กว่าตัวพุ่นติตัวใหญ่อย่างเดียวนี่บ่
ตัวใหญ่
โอ้รุ่นนี้นะ
ขายตัวละ 100 150
5-6 โลได้บ่ตัวนึง
ตัวละ4 โลกว่า5 โลจ้ะ
ประมาณนี้บ่
แม่น
โอ้นี่ผลงานเซียนเอกนะครับผม เซียนเอกเมื่อคืนเขาไปเบิ่งเพิ่นไลฟ์สดอยู่เมื่อคืนนี่
แต่ว่าก็ มันอยู่มือนี่ได้เงินพันกว่าล่ะ
โอ้โตคุ้มค่าแล้วตัวนี้
คุ้มค่าแล้ว
มีแต่ปลาจีน
ปลาจีนอ้อยต้อย
เอาขายปลาอื่นมาแล้วเหลือแต่ปลาจีนบ่
บัวปลานิ่นใน2 ตัวปลาต้นจันทร์ใน2
โอ้
โลหั่นจ้ะ
ตัว
นอกนั้น
ใส่ละเราไปใส่ละ บ่ เรื่องไปพุ่นแล้วบ่
แล้ว
แล้วเอาแพร่ไปบ่มื้อนี้
แพร่ไปจ้ะ
โอ้ ครับผมลงไปแล้ว กลางหนองก็มีพุ่นแล้วครับ เซียนแมนนักล่าปลาจีนเซียนต้นหำตรง เซียนเมฆเดี๋ยวสิไปเบิ่งว่าได้ของไงไป ข้าวหอมมะลิเอาดูเบิ่ง คือบ่ผู้อยู่ใกล้ๆนี่ บางส่วนเกิดการรื้อถอนแล้วครับ ถอนทับถอนทับ เหลือแต่แห เจ้าของดินหรือปลาดิน <laughs> ปลาซิวน้อยดินเตะ โอ้ <laughs> ใส่เส้นเมฆได้ยังโอ้ยไอช่อนใหญ่ โอ้ตัว ปัดโต หนึ่งสองแชะโอเค โอเค ปลาโทรอบนี้มัน เมีย ได้ปลาตัวใหญ่ปานนี้เมียคือสิบ่ได้ดอกร้อนบ่ โอเคโอเค
เดี๋ยวปลาลงคอ
จ้าขอบคุณครับไม่ยังปลาลงพ่อโอ้ปลาออกบวชสีเหลืองอามตามเลย ปวดเห็นไหม ที่เหลือขายหมดแล้วมั้งเนี่ย ครับหามาแล้วหามาแล้วโอ้มีแต่แม่ใหญ่ๆตัวนี้ เจ้าเดียวเลยป่ะครับเนี่ยเจ้าเดียวเลยป่ะเนี่ย โธ่บัตรลอยเดียวคือเอาได้หลายตัวนะ บัตรลอยเดียวเลยพี่น้องบัตรลอยเดียวเนี่ย บัตรลอยเดียวหรือ200ของเจ้า
ร้อยเดียว
โอ้ลอยเดียววะครับ
คนนี้ได้ตัวแรก
เออ
อัน
ฮะ
เฮ็ดอะไรให้แน่
อันไหน โอ้แผนกฮือหยารอฟัง เป็นไดเนาะสูนของใหญ่ไปเนาะแผนกฮือหยารอฟังนี่เนาะ <laughs> ครับกำลังฮือ ยังครับ นี่ครับตัวปลาบ้านของบ้านครับผม
เดี๋ยวขึ้นนั่งไงบ่เบิด
นะครับมาปลาคอก็ได้ปลาคอ
เนี่ยซับป่าบ่ได้ยังไงชุ่มได้ป่า
<laughs> นะบรรยากาศเก็บ
ว่าไปอีกสวยเด้
ปีกายเสียเหลืองๆแล้วก็ลงมุมนี้แหละครับนี่แล้วลงมุมนี้ให้กัน นี่ครับผม
เอาจะค่อยเอาไปก็ได้เดี๋ยว
นี่ครับเป็นหามขึ้นมาไหมสะดุ้งร้อยหนึ่งครับผม
เอาปลาเด้อปลาเด้อ
ปลาลำปลาบ่ได้แม่
ครับผม หามขึ้นมาแล้วครับหามขึ้นมาแล้ว เตรียมพร้อมสิเมียบ้านแล้วตัวนี้ ลักษณะนี้
ปลายังละบ่ มีปลาอย่างเนี้ยน่ะปลานิ่นบ่
โอ้
ฮะ
ปลาจีนใหญ่ครับปลาจีนใหญ่
เอาปลาไว้อยู่บ้าน
ปลาจีนใหญ่6 โลกว่า
พอได้ใส่
6 โล
พอได้ใส่อันถุงไปตัวเขาบ่อยากอายเศร้าหยุด
ข้าวหยุดผักปลากินอะไรแล้วก็ปลา
บ่ได้ติแม่บ่ได้ติ
เอาปลาทูไป
ประตู
หลานไปทุ่งหอดหมังนี่
ไปเอาเดี๋ยวผมลบให้เดี๋ยวผมลบให้ นะครับ ลงสะดุ้งร้อยหนึ่งบ่ได้จักตัวเพิ่นก็เลยแบ่งสู่กันกินครับ ลงสะดุ้งครับบ่ได้จักตัวแล้วก็เลยแบ่งกัน นะครับสินน้ำใจของเพื่อนผมรู้จัก <laughs> ถ่ายเอาถ่ายเอาถ่ายเอาผู้บ่ได้ปลาเนี่ย โอ้เอาได้แล้วได้แล้วนะได้แล้ว
ผู้ละโตสองโตก็ได้ได้อ
<laughs> เอาขอบคุณครับ เก็บครับเก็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 บปลา
แต่ไม่ผูกก็ไปเฮ็ดอะไร
ขายแล้ว เอาบ่หันเพิ่นก็ซื้ออยู่บ้านบ่ครับ พ่อใหญ่นั่นละซื้อติ
ซื้ออยู่แต่เพิ่นนั่นเอาบ่ปลานี่
โอ้เพิ่นเอาอันนั้น
จ้ะ
ไปเฮ็ดผสมติ
ปลาสมขายเท่าไหร่
โอ้
เขาจะตากแดดไปให้ลูก
ลูกกรุงเทพฯบ่
จ้ะ
โอ้ยเขาก็มักพดแล้วนะ แม่นผมนี่สมปลาแซ่บๆเป็นสมๆเลยผมยังมัก
แต่ว่าซุมื้อก็เฮ็ดส้มปลาเมื่อวานอันนี้ล่ะไปขายก็ได้
นี่ ครับผม บรรยากาศริมหนองครับตอนนี้ มีการถอนทับแต่แหบ่คือสิบ่ถอนง่ายดอกแหคิดว่านะครับ เซียนแมนครับเซียนแมนครับผม เซียนแมนก็มา เซียนแมนแหเรดาร์นักล่าปลาจีนครับ
แค่นั้นมึงเอาไปเลยล่ะ ในโรงงานมันที่เป็นอยู่เป็น ขาจังวะ
เย็นอยู่ติน้ำเย็นอยู่ติ
โอ้เย็นเนี่ย
โอ้
ใจสุดยอดเลย
ตั้งแต่ มีไหมมีไหมมีไหมลุ้นลุ้นกับลุ้นลุ้น ลุ้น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  โอ้ว่าอะไรเปิดเยอะว่ะตัว เออเปล่า รอบนี้ฟาวปล่อยไปก่อนต่อให้เจนแมนว่า ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปละ เอาโอ้ ปลาสะดุ้งครับปลาสะดุ้ง โอ้ไปแล้วครับไปแล้วครับ ปลาสะดุ้งครับนี่ครับ สะดุ้งเพิ่น เอาเงียบๆครับ
บ่ฝากพ่อเอไปปิ้งให้สร้าง
มันครับมัน
กินยัง
ทีมนี่มันครับทีมนี่ใส่อีศพโอ้
บ่
ศพ
เส้นบ่ให้ปลานะเอาแม่
นี่ครับพี่นี่บัตร100นะพี่น้องเนี่ยบัตร100นะครับนี่ บัตร100เบิ่งครับนี่
ตักน้ำมาไอ้
โอ้ปลาแหปลาแห
ตัวเหลี้ยงๆนี่มันปลาหยังหั่น
ปลาในครับปลาใน
ปลาใน
ครับผม
เอาแม่เอาบ่กินก็บ่ให้ปลานะขึ้นมา
มียักตัว มียักตัว
โอ้หลาย
นี่ครับบัตร100ครับแหครับ
เอาปลาในเห็นนี่ครับว่าซั่น
ที่เดินแชนแนลครับผมขออนุญาตด้วยครับนี่บอกผลงานนี่โอ้ใส่เบิ่งโอ้เพิ่นว่าในสอบท่านพี่น้องใส่บ่มีเด้ในสอบพี่เอาออกมาแล้วพี่ โอเคครับ ปลาในสอง ปลายี่สกหนึ่งครับผมโอเคปลาบูด้วยนะครับ เอาเพิ่นกำลังอันนี้เพิ่นกำลังหากินริมฝั่ง อันนี้ทำความสะอาดขอบฝั่งเด้อช่องที่เด็ดเด้อครับเด้อช่องที่เด็ด <laughs> ทำความสะอาดเราฟัง ครับผมขอบคุณครับ ติดต่อครับติดต่อ พ่อของไงครับพ่อของไงแต่ว่าต่อได้ของ <laughs> มื้อนี้มาทำความสะอาดบ่อให้เพิ่นติ
ความสะอาดบ่ เทศบาล บ่ไปหนีอยู่ใส่สัง เอาอีตัวนะ
นี่
ไงตัวอี เอาบ้านนี้ว่า
โอ้ เบิ่งครับเบิ่ง ห้าวห้าวห้าว
เมื่อกวางมันแบบ
เอาหนีไทยนี่อยู่ลกนะ ว่ากันนี่แล้วมันคือว่าฟังกันอะไรฟังกันที่เนี่ย
บ่
พี่มัน
โอ้ มีอยู่ตัวนึงอยู่ดอก มีปลาตะเพียนน้อยตัวนึงอยู่
ไงแล้ว
ของใหญ่ครับของใหญ่ปลาจีนใหญ่ จีนใหญ่ปลาจีนใหญ่ โอ้
ตุ้มหน่อย 3 โลร้อย
ของบ่ไงนะ
แต่ว่ามันต้องอยู่ใน2 โล
เราจะโล
4 โลร้อย
นี่แต่แบบ ตัวละ5-6 โลนะ
หามน้อง
โอ้ตัวนี้น่าจะ6-7 โลครับพี่น้อง
4 โล
ครับบรรยากาศตอนนี้ก็มีการถอนทับกันหลายแล้วพี่น้องนะครับ ก็เหลือแค่บางส่วนผู้เพิ่นอยู่บ้านใกล้แล้วก็ ลักษณะนี้ก็ เซียนแม่นครับผม เซียนแม่นแห่เฮา เซียนต้นไปทางไหนเนาะเซียนต้นนี่เนาะ เซียนเมฆอยู่ไสบ่เซียนเมฆเข้าไปกินข้าวแล้วบ่ฮะ ครับ
ขายจ้าเดี๋ยวเปล่าหนูแบ่งก่อน
เซียนอามเซียนอามได้หลายบ่เซียนอามมื้อนี้ ได้อยู่เตะได้พ่อกุ้มค่าบัตรยืนบ่ บัตรละ100พี่น้องเหลือเฟือ <laughs> ผมเซียนแมนของเราครับผมนักล่าปลาจีน โอ้
ขายครับ
เดี๋ยวขายติขายหมดแล้วมั้นบ่ เยอะคน
500
เยอะคนไปหลายเมียลำบากกันขั้วไหม เออเอาแตะเงินไปก็พอละ ผมบัตร100เดียวนี่คุ้มค่าแล้วพี่น้องเอ้ยสองตัวนี่ก็คุ้มค่าแล้ว ตัวเดียวก็เหลือเฟือเห็นบ่ นักล่าปลาจีน อันนี้ปลานวลจันทร์
มันจะไปจีนหน่อย
ปลาจีนหน่อย ปลาจีนหน่อย อันนี้บ้านปลาปีไก่ติเดี๋ยวเด้อ หนึ่งสอง แชะ อ้าวได้มานบ่ครับมานบ่บัตร100โอ้ตัวงามฮะ200ติ
ของหน่อย
โอ้ตัวงามอยู่ตัวงามอยู่ ไป วันนี้ผู้ที่เก็บก็เก็บติ
ปลานี่ไปนั่นบ่
โอ้ ครับแบ่งปันกันกินครับผม บัตร200แห่แพ้
สะดุ้ง
สะดุ้งบ่โอ้ ครับ แบ่งปันกันไปกิน
ยังมาปานนี้มีแค่ตัวกัน
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ครับเส้นเมฆ เส้นเมฆ
คนเล็กหรือคนกลาง
เส้นเมฆแบ่งปลาให้ทิดเดิดด้วยพี่น้องเด้อโอ้ยบ่แมันแต่2 โลพุ่นตินี่ แบ่งสู้กันกิน
มาในช่องตัว
ปลาในพุ่นเด้พี่น้อง ขอบคุณเส้นเมฆเด้อขอบคุณเด้อครับเด้อขอบคุณครับ เมียสิบ่ได้ติล่ะเมียบ้านน่ะให้เมียฮู้ความจริงเฮ็ดจังไดบ้านน่ะ
เอาตัวนี้
โอ้เมียเอาตัวนั้นบ่เออเอาตัวนั้นให้เมีย ขอบคุณครับ ตัวไหน5 โลครึ่ง โอ้ ผิดพลาดไปครึ่งโลตัวนี้ที่เดินคาดไว้ว่า6 โล 5 โลครึ่งตัวนี้ ครับสุดท้ายนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ทิดเดิดในเด้อพี่น้องเด้อเด้อ พอกันอยู่ไสพอกันอยู่น้องใดกะเอินทักเอินทาย เรียกใส่บริการกันได้ครับผม สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนอยู่แดงมีฮีมีฮี มีฮี ให้โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวยสวัสดีครับ